สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอนโดยครูฟ้านางสาวกัสมาโกยทองค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องสิทธิเด็กค่ะ ซึ่งสิทธิเด็กคืออะไร สิทธิเด็กเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียนในวันนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถยกตัวอย่างสิทธิเด็กได้ และนักเรียนสามารถวิเคราะห์ปัญหา และแนวทางแก้ไขปัญหา การละเมิดสิทธิเด็กได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะได้รู้ว่าสิทธิเด็กมีกี่ข้อ สิทธิเด็กที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือมีสี่ข้อ สิทธิเด็ก เด็กก็คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อย่างเช่นตอนนี้เราอายุ สิบเอ็ด ขวบ สิบ ปี สิบเอ็ด ปี แปลว่าเราเป็นเด็กไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะว่าเราอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และสิทธิเด็กก็คือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐควรจะจัดให้เด็กนะคะ ซึ่งมีสี่ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งคือ สิทธิในการมีชีวิตรอด สอง สิทธิในด้านการพัฒนาการ สาม สิทธิในด้านการมีส่วนร่วม และ สี่ สิทธิในการได้รับความคุ้มครองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละหัวข้อกันเลยนะคะ ค่ะ ในข้อที่หนึ่ง สิทธิในการมีชีวิตรอด เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่ มีที่อยู่อาศัย สะอาด ปลอดภัย ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ อ่ะ ส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรง ป้องกันควบคุมโรคที่เป็นอันตรายกับเด็ก ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือโรคที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือที่เราเรียกว่าโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นสูงมากเลย เราก็เลยได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่เกิดขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดสรรก็คือการมีอาหารเสริมก็คือนมใช่ไหมคะ ให้เด็กได้รับประทานทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียน ซึ่งเด็กทุกคนควรจะต้องได้รับนะคะ เด็กๆทานกันบ้างไหมคะ บางคนก็ทาน บางคนก็ไม่ทาน ส่วนใครที่ทานนั้น ก็ แน่นอนเลยว่า จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ส่ง อ่า มีการสร้างเสริมแคลเซียมเนาะ เพราะว่านมมีแคลเซียมสูงนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สอง สิทธิในด้านพัฒนาการ เด็กทุกคนควรได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เพียงพอ ได้รับการพัฒนาที่เติบโตสมวัย ได้เล่นดนตรี กีฬา และกิจกรรมยามว่างที่เป็นประโยชน์ ได้รับการฝึกอบรมเพื่อนำความรู้ไปต่อยอด หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่นกิจกรรมชุมนุมนะคะ ซึ่งให้นักเรียนได้เรียนทั้งดนตรี อ่า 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 ไม่ เรียนทั้งดนตรีนาฏศิลป์เนาะ เรื่องรำ พละศึกษา ศิลปะ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ตามความสนใจของเรานะคะ และก็ได้รับการศึกษาที่เพียงพอ ซึ่งแม้ จะมี เอ่อ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ แต่ทางโรงเรียนก็ยังได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นในรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบออน เอ่อ รูปแบบ on demand ก็คือให้เราเรียนผ่าน YouTube ทางลิงก์ ทางช่องทางที่คุณครูจัดให้นะคะ อ่ะ ต่อไป ไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ก็คือสิทธิในด้านการมีส่วนร่วม เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะเข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมชมรมที่ตนเองสนใจ โดยมีการแสดงความคิดเห็นหรือรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนเรา ทางโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนนี้ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมชุมนุม ซึ่งให้นักเรียนได้เลือกตามความสมัครใจ เลือกตามความสนใจนะคะ แต่ก็จะมีข้อบังคับนิดหน่อยก็คือ แต่ละชุมนุมจะมีสมาชิกได้จำกัดนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงได้มีการจำกัดจำนวนสมาชิกแต่ละชุมนุมไว้ แต่นักเรียนก็ยังสามารถเลือกชุมนุมได้ตามความสมัครใจ อย่างเช่นปีที่แล้วถ้าใครได้อยู่ชุมนุมครูใช่ไหมคะ ก็จะได้อยู่ชุมนุมบอร์ดเกม ซึ่งเราจะได้เล่นเกมทางการศึกษา เล่นเกมหมาป่า ได้เรียนรู้ เอ่อ ได้ เอ่อ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ได้เรียนรู้กับพี่ พี่รุ่นพี่นะคะ ได้เรียนรู้กับรุ่นพี่เพื่อน นะคะ ได้เรียนรู้กันอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น หรือมีชุมนุมอีกอย่างมาก อื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น ชุมนุมกีฬา ก็คือฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ อันนี้ก็นักเรียนก็สามารถเลือกเล่นได้ตามความสมัครใจ ตามความสนใจของตัวเองเลยนะคะ ต่อไปสิทธิเด็กข้อที่สี่คือสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง เด็กทุกคนได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เด็กตกอยู่ในภาวะเสี่ยงหรืออันตราย ป้องกันการถูกทำร้ายทางด้านร่างกาย จิตใจ การคุกคามทางเพศ ยาเสพติด การทารุณกรรม หรือการใช้แรงงานเด็กนะคะ การถูกกลั่นแกล้งหรือการถูกทอดทิ้ง ซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้มีการรณรงค์เรื่อง Stop Bully ใช่ไหมคะ ก็คือ ไม่กลั่นแกล้ง ไม่บูลลี่กัน ก็คือไม่ เหยียด ไม่เหยียดกัน เช่น อุ้ย อุ้ย อ้วน ดำ หยอง อย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่โอเคเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำนะคะ เป็นการละเมิดสิทธิของคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเด็กดี เราก็จะไม่ไปบูลลี่คนอื่น และไม่ไปเหยียดคนอื่นนะคะ อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้ปัญหาสิทธิเด็กว่า เอ๊ะ สิทธิเด็กเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างในการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ ข้อที่หนึ่งคือทอดทิ้งให้เด็กอยู่เพียงลำพังหรืออยู่กับญาติโดยไม่ได้รับการเอาใจใส่ ซึ่งเด็กทุกคนนะคะ ล้วน อยู่กับญาติ ผู้ปกครอง พ่อแม่นี้ เราก็จะต้องได้รับการเลี้ยงดูที่เอาใจใส่เรา นะคะ ได้รับประทานอาหารที่เพียงพอ มีอาหารที่มีคุณภาพ รับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็เด็กจะต้องได้เข้ารับการศึกษา หรือไม่ให้เรียนพิเศษมากเกินไป บางคนที่ครูเคยเห็นนะคะ ก็คือ พ่อแม่ผู้ปกครองบังคับให้เรียน โห เรียนตั้งแต่แปดโมงจนถึงสองทุ่ม สามทุ่มก็มี สี่ทุ่มก็มี ถ้าเรียนแบบนั้นไป โอ้ นักเรียนคงรับไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็คือสมองเป็นไงคะ สมองมันล้าแล้ว มันล้าแล้ว มันเหนื่อยล้าเต็มที่แล้ว เพราะเรายัง ยังเป็นเด็กอยู่ อย่างเช่นขนาดนักเรียนเนี่ย ครูให้เรียนหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ตัวเองยังเบื่อ ยังเหนื่อย ยังล้าเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนเวลานานๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ให้นักเรียน ไม่ให้ทำงานเสี่ยงอันตราย หรืองานหนักเกินกว่าวัย แต่ถ้าครูถามว่า แล้วถ้าการทำงานบ้าน ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน ซักผ้า ถูบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เป็นการทำงานหนักเกินวัยหรือเปล่า เป็นการทำงานหนักเกินวัยหรือไม่คะ คำตอบคือไม่เกินกว่าวัยนะคะ เพราะการช่วยงานพ่อแม่ผู้ปกครองถือเป็นการแบ่งเบาภาระของท่านนะคะ เราจะได้มี ฝึกประสบการณ์ในการทำงานเนาะ ฝึกล้างจาน พ่อแม่ทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว เราล้างจานช่วยพ่อแม่ ช่วยผู้ปกครอง แบ่งเบาภาระท่าน ก็เราก็จะน่ารัก เป็นเด็กที่มีจิตสาธารณะ มีจิตอาสานะคะ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ ข้อต่อมา การทำร้ายร่างกาย จิตใจ ทุบตี ลงโทษเกินกว่าเหตุ ลงโทษจากใครได้บ้าง ผู้ปกครอง พ่อแม่ ครูอาจารย์อย่างเงี้ย ลงโทษเกินกว่าเหตุ เช่น ถ้านักเรียนไม่ทำการบ้านมา ครูฟ้า ตีนักเรียน หนึ่งร้อย ครั้ง โห แบบนี้ เด็กรับไหวไหมคะ เด็กตัวเล็กๆเองจะโดน แรงตี หนึ่งร้อย ครั้งไหวไหม ไม่ไหว อันนี้ก็เป็นการลงโทษเด็กเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำนะคะ ต่อไปให้เด็กทำผิดกฎหมาย เช่นค้ายาเสพติด ค้าประเวณี หรือการล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทาง การล่วงละเมิดทางเพศอาจจะเป็นการถูกลวนลาม อ่ะ อันนี้ทั้งเพศหญิงทั้งเพศชายด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพศหญิงอย่างเดียว แต่รวมถึงเพศชายด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วในสังคมไทย แต่ เราควรจะให้มันเกิดขึ้นต่อไปไหมคะ ไม่ควร เมื่อถ้าเราพบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว หรือเรา มีการถูกละเมิดสิทธิเด็กแบบนี้ เราควรจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูแนวทางแก้ไขปัญหาเลยนะคะ ต่อข้อที่หนึ่ง ไม่ควรเชื่อ คำชักชวนของคนแปลกหน้า คนชักชวน มาชวนไปบ้าน มาชวนไปที่รถ โดยที่เราไม่รู้จัก เราควรไปกับเขาไหมคะ อ่า ไม่ควร ไม่ควรไปเลย เพราะฉะนั้น เพราะ เพราะ เอ่อ เพราะเราไม่รู้ว่าเขา เขาเนี่ย เพราะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขา เขาจะทำอย่างไรกับเรานะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่าหรือไม่ดี เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควร ไปกับคนแปลกหน้าเนาะ ต่อไปนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือสิ่งของจากคนที่ไม่รู้จัก ก็จะต่อเนื่องกับข้อที่แล้วเลย เคยได้ยินข่าวไหมคะว่ามีการ คนแปลกหน้าเนี่ย คนที่ไม่รู้จัก เอาแก้วน้ำให้ เอาขวดน้ำให้ดื่ม เอาน้ำให้ดื่ม หรือเอาสิ่งของให้รับประทานให้ดื่มให้กินเนี่ย เขาอาจจะถูกวาง เขาอาจจะวางยาลงไป วางยานอนหลับ หรือวางยาที่ทำให้เราไม่มีสติ ไร้การ ไร้เรี่ยวแรงนะคะ ไม่สามารถขัดขืนได้ อาจจะเป็นการลักพาตัวเราไปก็ได้ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรรับสิ่งของจากคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเลยนะคะ ข้อต่อมาเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ครู ผู้ปกครองปฏิบัติตามคำเตือนคำสอน เหมือนวันนี้ถ้าครูสอนว่าไม่ควรรับสิ่งของหรืออาหารจากคนที่ไม่รู้จัก ถ้านักเรียนนำไปใช้และปฏิบัติตาม นักเรียนจะมีความปลอดภัยในชีวิตไหมคะ อืม มีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูค่ะ อ่า ข้อต่อไปหลีกเลี่ยงการเข้าไปในแหล่งอบายมุข แหล่งอบายมุขเช่น ผับ บาร์ ร้านเหล้า หรือที่อโคจร เป็นที่ที่เด็กไม่ควรไปนะคะ หรือสถานที่เสี่ยง เช่นสถานที่เปลี่ยวๆ เด็ก เวลาเด็กกลับบ้านค่ำๆ นี้เนาะ เราก็ไม่ควรไปเดิน เดินในซอยเปลี่ยวๆ หรือขับรถในซอยเปลี่ยวๆนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ข้อสุดท้าย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ครูครับ ครูคะ เล่นเกมถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไหมคะ ตอบได้เลยค่ะว่าสามารถเป็น สามารถเป็นได้นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเล่นเกมก็ไม่ใช่จะมีข้อเสียเสมอไป ก็มีข้อดีให้เราได้ฝึกการทำงานอ่ะ มีการฝึกสมาธิ ฝึกการตัดสินใจ ฝึกควบคุมอารมณ์ ซึ่งเราจะต้องทำให้ได้ แต่เราจะต้องรู้จักการแบ่งเวลา ไม่ใช่ว่าเล่นเกมจนเยอะเกินไป ไม่ทำงาน ไม่ทำการบ้าน ไม่ช่วยงานพ่อแม่นะคะ ทั้งวันเล่นแต่เกม แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าเราทำงานเรียบร้อยแล้ว ทำการบ้านเสร็จแล้ว ทำงานช่วยพ่อแม่เล่นแล้ว เอ่อ ทำ ทำงานบ้านช่วยพ่อแม่แล้ว ทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว เราเล่นเกมได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เล่นได้ แต่เราจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ถ้าพ่อแม่มีข้อจำกัด ปฏิบัติตามกฎของท่านนะคะ ให้เล่นหนึ่งชั่วโมง เราก็ต้องเล่นหนึ่งชั่วโมง แบบนี้พ่อผู้ปกครองคงไม่ยึดโทรศัพท์เราแน่นอนค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปลองไปทำคำถามชวนคิดกันเลยนะคะ ซึ่งคำถามชวนคิดนี้จะเป็นแบบฝึกหัดซึ่งอยู่ในหนังสือหน้า เจ็ดสิบสี่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้หนังสือนะคะ สามารถมารับได้ที่คุณครูนะคะ ในวันที่นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่สะดวกมาโรงเรียนนักเรียนสามารถ ทำแบบฝึกหัดลงในสมุดและถ่ายรูปนะคะ ลงในกลุ่มไลน์ของเราได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ยกตัวอย่างสิทธิของตนมาสองข้อ บอกผลดีของการปฏิบัติตามสิทธิ ซึ่งสิทธิที่เราเรียนมีกี่ข้อ นักเรียน จำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ เมื่อดูคลิปนี้เสร็จแล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ข้อต่อไป ข้อที่สอง ให้อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ซึ่งสถานการณ์นี้มีคำถามอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เหตุการณ์นี้เป็นการละเมิดสิทธิเด็กหรือไม่ เพราะเหตุใด สอง ถ้านักเรียนพบเห็นเหตุการณ์นี้จะทำการช่วยเหลืออย่างไรนะคะ อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้หนังสือ สามารถมารับที่คุณครูได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกสามารถทำใส่สมุด แล้วค่อยถ่ายรูปลงในกลุ่มได้นะคะ ลงในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็เรื่องสิทธิเด็กเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ และเป็นเรื่องที่นักเรียนควรรู้ วันนี้เรื่องสิทธิเด็กจบไปแล้ว แต่เราจะได้เรียนเรื่องอะไร ในตอนต่อไป พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนที่นักเรียนตั้งใจเรียน ดูคลิปจนจบเลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ